สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา 5310063101 สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็จะแสดงวิธีการ ทำชิ้นส่วน แกนก้านถีบนะครับ ครับผมแน่นอนเราก็ต้อง ขอครับ เริ่มจากสเก็ตก่อนนะครับ ผมจะสเก็ตลงบน front plane นะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะสร้าง center line ขึ้นมาก่อน นะครับ พอมี center line เนี่ยผมก็จะ สร้าง ชิ้นงานเลยนะฮะ ก็วัดคร่าวๆก่อนนะครับ ครับเมื่อ ร่างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการกำหนดขนาดเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับจะยาวเท่ากับ 133 นะครับ ครับต่อมานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็น 76 นะครับ และส่วนตรงนี้นะครับ เป็น 34 นะครับ ต่อมาเราจะกำหนดขนาด diameter นะครับ ตรงนี้นะครับ diameter เป็น 10 นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็น 18 นะครับ และตรงนี้นะครับเป็น 10 ครับเสร็จแล้วจะได้ชิ้นงานที่ fully defined ตามนี้นะครับ ต่อมาครับผมก็จะ revolve นะครับ ใช้คำสั่ง revolve นะครับ นะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ครับเราได้ชิ้นงานประมาณนี้ครับ ต่อมาก็ทำการ เจาะริมนะครับ โดยจะสเก็ตบนแผ่นบนหน้านี้นะครับ บนหน้านี้นะครับ ใช้สี่เหลี่ยม วาดตรงจุดยอดนะครับ โดยที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ จะมีขนาดเป็น 5x5 นะครับ ครับเมื่อเรียบร้อยนะครับก็ ใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ extrude cut ตัดเข้าไปนะครับ ใช้แบบ to face นะครับ เลือกหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค เราก็จะได้หน้าหนึ่งนะครับ หน้าต่อมานะครับ เหมือนเดิมครับ สเก็ตบนหน้านี้ ทำเหมือนกันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ เสร็จแล้วครับสำหรับแกนก้านถีบครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ